วันนี้นะครับเรามา test นะครับผม Pioneer นะครับ xv-ev5 นะครับผม มาเปิด เครื่องดูนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ที่ ยู เอส บี นะ เลื่อนเพลงนะครับ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปนะครับ ช่องไลน์นะครับ ตอนนี้ผมต่อจากมือถือที่ผมถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วน ดี วี ดี เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็เทปก็เล่นไม่ได้นะครับ
เนี่ยร่างกายในขณะหลับมันก็จะฟื้นฟูตัวเอง
อันนี้คือ tuner นะครับ
ครับ
ซ่อมแซมตัวเองได้ดี ก็
เอฟ เอ็ม
ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ได้ growth hormone เต็มๆในช่วงเวลาที่หลับไปเนาะ
ครับแล้วก็เรามาดูอาการที่เคยเป็นภูมิแพ้เรื้อรัง
ครับ อ้อเป็นยังไงบ้างครับ
ภูมิแพ้นี่คือโดนอากาศเย็นไม่ได้ร้อนไม่ได้เป็นหวัดปั๊บ พยาบาลศูนย์นครปฐม
ขอบคุณที่ร่วมทางมา มันคงจบเสียที ก็คืนให้เธอหมดแล้ว
อันนี้ปุ่ม X X base นะครับ ตอนนี้ off อยู่นะครับ
สึนามิมาปะทะป่าชายเลน ยังไม่ตายทุ่งใหญ่ต้นของมาอย่างรักคงเอาไว้สึนามิใหญ่แค่ไหนไม่กลัวมัน โลกมันร้อนโลกร้อนน้ำแข็งละลายทะเลร้ายทะเลสูงขึ้นฝั่งป่าชายเลนถูกทำลายแผ่นดินพังป่าเมื่อราบน้ำคงล้างทะเลสูง